สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บตำแย ยายสิเอาไปหยังถ้าเบิ่ง เอาไปมักพี่น้อง บอกเลย เอาไปมักฆ่าแมลง เอาไปมักไว้ เฮ็ดน้ำยาฆ่าแมลงตัว มันก็สิย้านตัวเนาะมันเจ็บ <laughs> ฮะพี่น้อง หน้าตาบ่จ้าหาเก็บผักตำแย เอาไปมักไว้ใส่น้ำ มักธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง ฆ่าแมลงพะนะ สิทดลองกันเด้อพี่น้อง บ่ทันได้รู้ดอกว่าฆ่าได้อีหลีบ่ ถ้าฆ่าได้อีหลีก็สิ เสร็จยายเลยกลับบ้านเราเมืองไทยพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง เอาไปทดลอง เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ว่าแก้ได้บ่ทดลองเบิ่งเกินพี่น้อง ทดลองได้ตาย เพลี้ยตาย แมลงตาย เป็นเพลี้ยเป็นไข่มดตายยายก็สิ ไปทำพันธุ์ขยายต่อเมืองไทยเนาะพี่น้อง ฉันตายอีหลีวะ เป็นขาเป็นเพลี้ยเป็นหยังตายอีหลีก็สิ แม่นคือเพิ่นว่าก็สิเสร็จยายเด้เนาะ ทดลองเบิ่งเกินพี่น้องเออโอ๊ย ว่าสิบ่ให้ซูนก็ซูนแขนยาย เก็บใส่ถัง งามบ่พี่น้องเห็นบ่ งาม งามหลายเพิ่นกำลังขึ้น เก็บเอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆเอาให้มันเป็นยากล้องกับมือบ่ไปนำกันเด้อพี่น้องเทิงย้านบักตำแยเด้อบัดนี้ <laughs> ย้าน ย้านถูกมือ งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง สวยจริงๆนะจ๊ะ เฮ็ดอาหารก็ได้พี่น้อง ฝรั่งกินเด้เนี่ยตำแย ตำแยฝรั่งกินนะ กินได้ฆ่ามดได้พี่น้องเพิ่นว่าแม่นบ่เอาไปลองเบิ่งกันเด้อให้ยายลองเบิ่งกัน ฆ่าเพลี้ยฆ่ามด ฆ่าแมลงวัน มันก็สิคือน้ำผักสะเดาบ้านเฮาล่ะเนาะพี่น้องมันแม่นบ่ซั้นขาตายดีอีหลียายก็สิเอาเมียบ้านพู้นน่ะ งามหลายตำแยเด้อพี่น้อง พู้นน่ะอยู่ทางนั้นก็มี ตำแยตำแย อืม ตำแยตำแย ป๊าดใบบักใหญ่หนึ่ง ยายสิเก็บส่ำนี้ให้เบิ่งพี่น้องยายสิพาไปอันนี้โอ๊ยให้ยายเก็บเกินบ่ถนัดปานใด งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง จักแม่นงามเนาะพวก งามงาม พวกหักปอปอป๊าดบ่งามเฮ็ดจั่งใดเสียงหักเพิ่นว่าลำผักบุ้ง ฮะ ช่วงนี้ผักขึ้นอิหยังขึ้นเราต้องฟ้าวเฮ็ดทันเพิ่นเด้พี่น้องซั้นแดดออกนี่เพิ่นก็ไวไว แก่ไว ต้องเอาไปหมักไว้เกิน ฆ่าได้อีหลีบ่แมลงวันเพลี้ย กินก็ได้เดะนี่ ฝรั่งเอาไปเฮ็ดซุป บดบดปั่นเฮ็ดเป็นซุป อากาศยามเช้าหนาวพี่น้องเอ้ย หนาว ตกแหน่ก็หนาว ฮะ พู้นน่ะพู้นน่ะ ป๊าดหนารืดพืด เบิ่งพี่น้อง พู้นน่ะหลายโพดพู้ งามงามเบิ่ง งามบ่ บักตำแยพี่น้อง ตำแยนี่กินก็ได้เฮ็ดขนมก็ได้ ฝรั่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดซุป ซุปตำแย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นเห็นแดด งามบ่ สวยนะคะ มาเอาน้ำเทใส่พี่น้อง เทใส่เต็มแล้วก็หมักฝาปิดไว้ แช่ไว้เป็นปีๆพู้นน่ะพี่น้อง แช่ไว้ แช่ไว้จนหลายมื้อพู้นน่ะ เดือนหนึ่งยี่สิบมื้อหรือเท่าใด ฟังภาษาฝรั่งบ่ออก เบิ่งแบบบ้าใบ้เอามาทดลองพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องแช่ไว้ ปิดไว้ ให้เพิ่นร้อนเพิ่นอ้าว เฮ็ดจั่งใดก็ได้เอาผ้ายางถุงยางมาคลุมก็ได้ประเทศหนาวเนาะ ให้เพิ่นร้อนร้อนอบอ้าวให้เพิ่นเปื่อยไวไว ความร้อนปิดไว้ เดี๋ยวสิทดลองได้ผลบ่ยายสิพา ต่อไปยายสิพามาเบิ่งทดลองกัน รอรอเบิ่งเนาะพี่น้องยายก็บ่รู้คือกันมันฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลง ได้คือฝรั่งเพิ่นว่าบ่ มาทดลอง ซั้นฆ่าเพลี้ยได้ก็เสร็จยายแล้วยายสิเอาไปแพร่เมืองไทยพู้น หมากหน่วยเพิ่นมีอยู่ ตำแยจ้าตำแยทำฆ่าแมลง เพลี้ย ถ้าดีก็สิโอ๊ยดีแล้วเนาะพี่น้อง รอการทดลองพี่น้อง เบิ่ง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  ดอกบอนส้มเนาะ งามหายพี่น้อง ดอกบอนส้มเด้นี่งามบานน่ะ ถ้าเบิ่งหน่วยเพิ่นป๊าด มื้อนี้มีแดดเด้อพี่น้องสว่าสว่าง หญ้าอิหยังตัดมื้อนั้นเนาะคือขึ้นไวแท้เห็นฝนก็เลย เห็นบ่ ฝนตกสามมื้อสี่มื้อพี่น้อง เนี่ย งุ้มไว้จั่งซี้ล่ะอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเห็นบ่ เพิ่นขึ้นต้นสูงไป บู๊ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบ้ย องุ่นจ้ะองุ่น ยายซื้อมาบ่มีดินเด้อพี่น้องฝรั่งส่งบริษัทอั่นส่งอั่นต้นอั่นหมากองุ่นมาให้ยายแหมมีแต่รากล้วนๆเนาะบ่มีขี้ดินเดะ บัดนี้เพิ่นตัดรากให้ยายเนาะ ตักบ่ยาวดอกรากเพิ่นสิยาวประมาณ เกือบเกือบศอกหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นส่งมา ยายก็อยากหัวยายก็บ่เคยเห็นเนาะ เอาข้อย <laughs> ยายก็เลยปลูกเบิ่งบ่ตายเห็นบ่ สี่ต้น เอาไว้นี่ก่อน ถ้าเปิดก็ต้องเปิดยามคืนเด้พี่น้องเปิดยามวันบ่ได้ เบ้ยอร่างช่างพี่น้องต้นบักองุ่น <laughs> อุ้ย เอาไว้อีกเอาไว้อีกอร่างช่างบ่ ต้นนี้เด้ พู้นน่ะเห็นบ่ องุ่นองุ่นมาติดต่อติดตามพี่น้อง ยายมักอิหยังเกาะ มักอั่น ตำแยไว้ ถ้าฉีดเพลี้ยมันสิได้ผลบ่ถ้ามาเบิ่ง ถ้ามาชมกันเรารอฟัง ผักชีหอมป้อมกำลังงาม เห็นบ่ผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ยังอ่อนอยู่เดะนี่ แต่อยู่บ้านยายยายบ่เอาเด้อยายไปกินนอกบ้าน อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์นี้ อุ้ยงามอร่างช่าง ชีหอมป้อมพี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิเป็นดอกแล้วเดะ กระเทียมกำลังงามพี่น้อง ผักชีก็ขึ้น ผักชีผักชีลาวน่ะขึ้น <laughs> กำลังงาม นี่นะก็ยายสิคิด ยายเห็นอัน แมงหรือใบอันอิหยังนี่ มื้อนั้นยายเอาอัน น้ำสะเดายายแช่ไว้กับน้ำส้มสายชู มาฉีดทดลองเบิ่งยายก็บ่เคย ยายเห็นเป็นไข่ดำๆเนาะ ยายเอามาฉีด น้ำส้มสายชูแหมกับอันสะเดาน่ะพี่น้อง เอามาทดลองพอดีได้สูตรกับน้ำฝรั่งตำแย่นี่ล่ะท่าเบิ่ง ต้นเชอรี่พี่น้องนี่ เพิ่นสิติดให้บ่พี่น้องก็ติดอยู่เดะ บ่หันเห็นบ่เห็นบ่ช่วงนี่ หิมะอ่าบ่แม่นช่วงเพิ่นหนาวมาอีกเห็นบ่ ง่าเพิ่นสิตายเพิ่นหนาวแรงหนาวเย็นอากาศบ่แน่นอน อันใดหลบได้เพิ่นก็บ่ตายนี่เห็นบ่กำลังเป็นเชอรี่สีเหลือง เพิ่นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่หั้นพี่น้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อันนี้กำลังเป็นดอกเห็นบ่ นี่ เป็นดอกเป็นดอก อันนี้ก็สิเฮ็ดน้ำมันนวดพี่น้องกลิ่นหอมเดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง มีมีสีขาวกับสีม่วง กลิ่นสีม่วงสิหอมกว่า แต่ว่าสีขาวยายเฮ็ดไปแล้ว เอากลิ่นกลิ่นเพิ่นน่ะหอม กลิ่นหอมหอมช่วงนี้เป็นดอกไม้ที่แบบว่า ต้องการสะสมกลิ่นนั่นกลิ่นนี่ที่แบบว่าดอกไม้มีกลิ่นเราเอาไว้ท่านวด เฮ็ดน้ำมันนวด เอาไว้จักหน่อยกลิ่นนี่ กลิ่นสีม่วง กลิ่นสีขาวยายเฮ็ดไปแล้ว ยายสิเอากลิ่นสีม่วงเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เอาไว้ท่านวดพี่น้อง นี่ดอกโบตันกำลังเป็นดอก อันนี้ยายสิเฮ็ดน้ำมันนวดพี่น้อง นี่ เพราะว่า ปีนี้ยายรู้รู้เรื่องเฮ็ดน้ำมันนวด เฮ็ดยายายเรียนรู้จากฝรั่งอยู่ใน อัน กลิ่นสีขาวนี่ดอกโบตันนี่หอมสุดๆพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอ่อพวกฝรั่งเพิ่นเฮ็ดฮอ เอ่อน้ำหอมแล้วก็ เอ่ออิหยังล่ะ ปรับผ้านุ่มหอมๆน่ะพี่น้องแต่ยายสิเอาไปเฮ็ดน้ำมันนวดนี่ เพิ่นหอมแรงสีขาว กลับไปเบิ่งย้อนย้อนคลิปไปเบิ่งเด้อพี่น้องดอกโบตันสีขาวของยายมีอยู่จ้ะ หอมแรงอีหลียามเพิ่นบานแรง กระเทียม โอ้หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้แนวเนาะพันธุ์หน่อยเลย น่ะพันธุ์ใหญ่แดงๆพูนเห็นบ่ น่ะกำลังสิออก พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเบิ่ง ปากเดียวจักสิกินจั่งใดบุเนาะหลายอยู่เด้ผักพี่น้อง โอ้ยงาม ผักเสี้ยน โอ้ยเอาออกขึ้นพี่น้องนี่บักพริก ถ้วยกาแฟก็ลืม <laughs> บักพริกพี่น้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อากาศ นี่งมเอาไว้ ต่างประเทศเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยพู้น เห็นบ่ ยามคืนแหม อันป่าที่ยายให้ถ่ายเบิ่งดอกเหลืองๆเพิ่งพี่น้องเบิ่งอ่อนๆอยู่เดะนี่ เบิ่ง งามแรงงามหลาย กวางตุ้งเพิ่นเฮ็ดน้ำมันฝรั่ง ที่ยายถ่ายเบิ่งป่าเหลืองๆหลายๆนี่ล่ะอันนี้ล่ะพี่น้อง อีกบ่โดนนี้ก็เป็นดอก โอ้ยคือดีแท้เบิ่งพี่น้อง เหลืองอร่าม พระรามเก้า เบิ่ง ดอกเดซี่เด้นี่ เดี๋ยวก็ขึ้นนี่ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เด้อพี่น้องเดซี่ กำลังขึ้นกำลังงาม ยายก็สิขอ ขอจบคลิปอันส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง ขอบคุณจ้าขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง บ๊ายบาย